ภิกษุทั้งหลาย อะไรเล่าเป็นคุณแห่งกามทั้งหลาย คือกามคุณห้าประการนี้ กามคุณห้าประการมีอะไรบ้าง คือ หนึ่ง รูปที่จะพึงรู้แจ้งทางตาที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ชวนให้รัก ชักให้ใคร่ พาใจให้กำหนัด สอง เสียงที่จะพึงรู้แจ้งทางหูที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ชวนให้รัก ชักให้ใคร่ พาใจให้กำหนัด สาม กลิ่นที่จะพึงรู้แจ้งทางจมูกที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ชวนให้รัก ชักให้ใคร่ พาใจให้กำหนัด สี่ รสที่จะพึงรู้แจ้งทางลิ้นที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ชวนให้รัก ชักให้ใคร่ พาใจให้กำหนัด ห้า โผฏฐัพพะที่จะพึงรู้แจ้งทางกายที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ชวนให้รัก ชักให้ใคร่ พาใจให้กำหนัด กามคุณมีห้าประการนี้แล การที่สุขโสมนัสเกิดขึ้นเพราะอาศัยกามคุณห้าประการนี้ ชื่อว่าเป็นคุณแห่งกามทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย อะไรเล่าเป็นโทษแห่งกามทั้งหลาย คือกุลบุตรในโลกนี้เลี้ยงชีวิตด้วยการมีศิลปะใด คือด้วยการนับคะแนน การคำนวณ การนับจำนวน การไถ การค้าขาย การเลี้ยงโค การยิงธนู การรับราชการ หรือด้วยศิลปะอย่างใดอย่างหนึ่ง อดทนต่อความหนาว ตรากตรำต่อความร้อน เดือดร้อนเพราะสัมผัสแห่งเหลือบ ยุง ลม แดด และสัตว์เลื้อยคลาน และตายเพราะความหิวกระหาย แม้ข้อนี้ก็ชื่อว่าเป็นโทษแห่งกามทั้งหลาย เป็นกองทุกข์ที่จะพึงเห็นได้เอง มีกามเป็นเหตุ มีกามเป็นต้นเหตุ มีกามเป็นเหตุเกิด เกิดเพราะเหตุแห่งกามทั้งหลายนั่นแล ถ้าเมื่อกุลบุตรนั้นขยัน ภาคเพียรพยายามอยู่อย่างนี้ โภคสมบัติเหล่านั้นย่อมไม่สำฤทธิ์ผล เขาเศร้าโศก ลำบาก รำพัน ตีอก คร่ำครวญ ถึงความหลงเพ้อว่าความขยันของเราเป็นโมฆะหนอ ความพยายามของเราก็ไม่มีผลเลยหนอ แม้ข้อนี้ก็ชื่อว่าเป็นโทษแห่งกามทั้งหลาย เป็นกองทุกข์ที่จะพึงเห็นได้เอง มีกามเป็นเหตุ มีกามเป็นต้นเหตุ มีกามเป็นเหตุเกิด เกิดเพราะเหตุแห่งกามทั้งหลายนั่นแล ถ้าเมื่อกุลบุตรนั้นขยัน ภาคเพียรพยายามอยู่อย่างนี้ โภคทรัพย์เหล่านั้น ย่อมสำฤทธิ์ผล เขากลับเสวยทุกข์โทมนัสอันมีเหตุมาจากการรักษาโภคทรัพย์เหล่านั้น ว่าทำอย่างไรพระราชาจะไม่พึงริบโภคสมบัติทั้งหลายของเรา พวกโจรจะไม่พึงลักไป ไฟจะไม่พึงไหม้ น้ำจะไม่พึงพัดไป หรือทายาทผู้ไม่เป็นที่รักจะไม่พึงแย่งไป เมื่อกุลบุตรนั้นรักษาคุ้มครองอยู่อย่างนี้พระราชาริบโภคสมบัตินั้นไปก็ดีพวกโจรปล้นเอาไปก็ดีไฟไหม้เสียก็ดีน้ำพัดไปก็ดีทายาทผู้ไม่เป็นที่รักแย่งเอาไปก็ดีเขาเศร้าโศกลำบากรำพันตีอกคร่ำครวญถึงความหลงเพ้อว่าสิ่งใดเคยเป็นของเราแม้สิ่งนั้นก็ไม่เป็นของเราภิกษุทั้งหลายแม้ข้อนี้ก็ชื่อว่าเป็นโทษแห่งกามทั้งหลายเป็นกองทุกข์ที่จะพึงเห็นได้เองมีกามเป็นเหตุมีกามเป็นต้นเหตุมีกามเป็นเหตุเกิดเกิดเพราะเหตุแห่งกามทั้งหลายนั่นแล อีกประการหนึ่งเพราะกามเป็นเหตุเพราะกามเป็นต้นเหตุเพราะกามเป็นเหตุเกิดเพราะเหตุแห่งกามทั้งหลายนั่นแลพระราชาทรงวิวาทกับพระราชาก็ได้กษัตริย์วิวาทกับกษัตริย์ก็ได้พราหมณ์วิวาทกับพราหมณ์ก็ได้คหบดีวิวาทกับคหบดีก็ได้มารดาวิวาทกับบุตรก็ได้บุตรวิวาทกับมารดาก็ได้บิดาวิวาทกับบุตรก็ได้บุตรวิวาทกับบิดาก็ได้พี่ชายน้องชายวิวาทกับพี่ชายน้องชายก็ได้พี่ชายน้องชายวิวาทกับพี่สาวน้องสาวก็ได้พี่สาวน้องสาววิวาทกับพี่ชายน้องชายก็ได้สหายวิวาทกับสหายก็ได้ชนเหล่านั้นก่อการทะเลาะก่อการแข่งแย่งและก่อการวิวาทกันในที่นั้นทำร้ายกัน ด้วยฝ่ามือบ้างด้วยก้อนดินบ้างด้วยท่อนไม้บ้างด้วยศัสตราวุธบ้างชนเหล่านั้นจึงเข้าถึงความตายบ้างทุกปางตายบ้างแม้ข้อนี้ก็ชื่อว่าเป็นโทษแห่งกามทั้งหลายเป็นกองทุกข์ที่จะพึงเห็นได้เองมีกามเป็นเหตุมีกามเป็นต้นเหตุมีกามเป็นเหตุเกิดเกิดเพราะเหตุแห่งกามทั้งหลายนั่นแล อีกประการหนึ่งเพราะกามเป็นเหตุเพราะกามเป็นต้นเหตุเพราะกามเป็นเหตุเกิดเพราะเหตุแห่งกามทั้งหลายชนทั้งหลายถือดาบและโล่จับธนูพาดลูกศรแล้ววิ่งเข้าสู่สงครามปะทะกันทั้งสองฝ่ายเมื่อพวกเขายิงลูกศรไปบ้างพุ่งหอกไปบ้างกวัดแกว่งดาบฟันกันบ้างชนเหล่านั้นถูกลูกศรเสียบเอาบ้างถูกหอกแทงเอาบ้างถูกดาบตัดศีรษะบ้างชนเหล่านั้นจึงเข้าถึงความตายบ้างทุกปางตายบ้างแม้ข้อนี้ก็ชื่อว่าเป็นโทษแห่งกามทั้งหลายเป็นกองทุกข์ที่จะพึงเห็นได้เองมีกามเป็นเหตุมีกามเป็นต้นเหตุมีกามเป็นเหตุเกิดเกิดเพราะเหตุแห่งกามทั้งหลายนั่นแล อีกประการหนึ่งเพราะกามเป็นเหตุเพราะกามเป็นต้นเหตุเพราะกามเป็นเหตุเกิดเพราะเหตุแห่งกามทั้งหลายชนทั้งหลายตัดช่องย่องเบาบ้างขโมยยกเค้าบ้างปล้นบ้านบ้างดักจี้ในทางเปลี่ยวบ้างละเมิดภรรยาผู้อื่นบ้างพระราชาก็รับสั่งให้จับเขาลงอาญาด้วยประการต่าง ชนเหล่านั้นเข้าถึงความตายบ้าง ทุกข์ปางตายบ้าง แม้ข้อนี้ก็ชื่อว่าเป็นโทษแห่งกามทั้งหลาย เป็นกองทุกข์ที่จะพึงเห็นได้เอง มีกามเป็นเหตุ มีกามเป็นต้นเหตุ มีกามเป็นเหตุเกิด เกิดเพราะเหตุแห่งกามทั้งหลาย นั่นแหละ อีกประการหนึ่ง เพราะกามเป็นเหตุ เพราะกามเป็นต้นเหตุ เพราะกามเป็นเหตุเกิด เพราะเหตุแห่งกามทั้งหลาย ชนทั้งหลายประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต และมโนทุจริต ครั้นประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริตแล้ว หลังจากตายแล้วย่อมไปเกิดในอบาย ทุคติ วินิบาต นรก ภิกษุทั้งหลาย แม้ข้อนี้ก็ชื่อว่าเป็นโทษแห่งกามทั้งหลาย เป็นกองทุกข์ในสัมปรายภพ มีกามเป็นเหตุ มีกามเป็นต้นเหตุ มีกามเป็นเหตุเกิด เกิดเพราะเหตุแห่งกามทั้งหลายนั่นแล